สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์ทุกทุกท่าน ในคลิปนี้ผมขอแจ้งบอกข่าวเรื่องงานบุญกฐินสามัคคีที่บ้านเกิดของหลวงปู่สวง ในวันที่ สิบห้า สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในฝั่งประเทศไทยและพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝั่งประเทศกัมพูชา ซึ่งตรงกับวันแรมห้าค่ำ และหกค่ำเดือนสิบเอ็ด บุญกฐินในครั้งนี้ เป็นงานบุญกฐินระหว่างลูกศิษย์หลวงปู่สวงฝั่งประเทศไทยและฝั่งประเทศกัมพูชา ในปีนี้จะเป็นปีแรกที่มีกองกฐินจากฝั่งประเทศไทย นำไปร่วม กับกองกฐินพี่น้องชาวกัมพูชาที่บ้านเกิดหลวงปู่สวง ลูกศิษย์หลวงปู่สวงท่านใด มีความประสงค์อยากจะร่วม งานบุญกฐินสามัคคีในครั้งนี้ ก็สามารถโอนเงินมาร่วมบุญที่หมายเลขบัญชี ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด สอง สี่ สอง แปด หก อีกครั้ง หมายเลขบัญชี ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด สอง สี่ สอง แปด หก บัญชีชื่อ เก้าเห่ง อุยทุ่มโสภา ธนาคารกสิกรไทย ติดต่อสอบถามเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หก ห้า สี่ สี่ หนึ่ง หก แปด เบอร์โทรนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ เพราะฉะนั้นท่านสามารถแอดไลน์มาได้ที่เบอร์นี้ ยอดเงินที่ได้มาทั้งหมดจะแบ่งทำบุญ ห้า ส่วนดังนี้ เงินส่วนที่หนึ่งจะถวายวัด กุเลนพรหมเทพเหนือ ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของหลวงปู่สวง เมื่อตอนหลวงปู่สวงยังเป็นเด็ก พ่อแม่ท่านเคยให้บวชเณรอยู่ที่วัดแห่งนี้ เงินส่วนที่สอง ร่วมบูรณะทมอซอ ซึ่งเป็นสถานที่โบราณ บนหินทมอซอ มีภาพวาดบนก้อนหิน ซึ่งสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นหลวงปู่สวงท่านเป็นคนวาด เงินส่วนที่สามจะนำไปร่วมสร้างบันได หกพัน ขั้น ขึ้นเขาภูตะแบงฝั่งทิศใต้ ทมอใบดม ที่กำลังสร้างอยู่ในขณะนี้ เงินส่วนที่สี่ จะถวายให้ฤาษีดาบสนักพรตและพระที่ปฏิบัติธรรมอยู่บนเทือกเขาภูตะแบง เงินส่วนที่ห้า จะแจกให้คนแก่ชราและคนยากไร้ ท่านใดที่ได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ ท่านทำบุญครั้งเดียว ได้ร่วมทำบุญหลายอย่าง ได้บุญครบทุกด้าน ถ้าหากท่านใดมีความประสงค์อยากจะร่วมเดินทาง ไปร่วมงานบุญกฐินสามัคคีที่บ้านเกิดหลวงปู่สวงในครั้งนี้ ก็โทรติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ ห หกสอง หกห้า สี่สี่ หนึ่งหกแปด โทรนี้โทรได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนวันที่ ยี่สิบหก กันยา พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เบอร์นี้จะโทรติดต่อไม่ได้ ท่านที่จะติดต่อผมต้องโทรเบอร์ บวก แปดห้าห้า เจ็ดหนึ่ง เก้าสี่ห้า สองหนึ่งห้าหนึ่ง เบอร์นี้เป็นเบอร์ผมที่อยู่ในฝั่งประเทศกัมพูชา และถ้าติดต่อผมไม่ได้ทั้งสองเบอร์ ก็แสดงว่าผมขึ้นปฏิบัติธรรมอยู่บนเทือกเขาภูตะแบง บนเทือกเขาภูตะแบงไม่มีสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต ท่านใดที่อยากจะติดต่อผม แอดไลน์ผมแล้วส่งข้อความไว้ เมื่อผมหาสถานที่ที่มีสัญญาณเน็ตและโทรศัพท์ได้ ผมก็จะติดต่อกลับมาอย่างท่าน ท่านใดที่มีความประสงค์ อยากจะเดินทางไปกัมพูชา ไปบ้านเกิดหลวงปู่สวง ต้องมีพาสปอร์ตเท่านั้น และพาสปอร์ตต้องมีอายุเหลือไม่ต่ำกว่า เจ็ด เดือน ที่เดินทางไปในครั้งนี้จะมีค่าใช้จ่ายไม่มาก เท่ากับไปเที่ยวปราสาทนครวัด เนื่องจากไม่ต้องซื้อตั๋วเข้าชมปราสาท และถ้าท่านอยากจะนำรถยนต์ส่วนตัว ร่วมเดินทางไปในครั้งนี้ ก็สามารถนำไปได้ ที่รถคันนั้นจะต้องมีสมุดคู่มืออยู่พร้อม และเป็นรถที่ไม่ติดงวดหรือผ่อนส่งอยู่ ท่านใดมีข้อสงสัยประการใดก็โทรมาที่เบอร์โทรที่ผมขึ้นอยู่ท้ายคลิป สุดท้ายนี้ผมขออานิสงส์ผลบุญที่ทุกท่านได้ร่วมทำบุญกฐินสามัคคี ที่บ้านเกิดหลวงปู่สวงในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี แข็งแรง ไม่มีโรคภัยใดๆ และขอให้ท่านมีพลังสามารถเดินทางไกลเหมือนตาเจียอายุ แปดสิบห้า ที่เดินบนเทือกเขาภูตะแบง ขออาราธนาขอพลังบุญ ขอบารมี ขอพลังอำนาจปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง ดลบันดาลให้ท่านมีโชคลาภถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ ได้รางวัลใหญ่ มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ ได้มาเป็นกำลังสนับสนุนร่วมทำบุญในภารกิจหลวงปู่สวงที่ผมทำอยู่นี้ตลอดไป ท้ายคลิปผมจะขึ้นเบอร์โทรและหมายเลขบัญชีอีกครั้ง เผื่อว่าท่านใดจดไม่ทันในช่วงแรก คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ